เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคน ตั้งใจ หลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ เท้าขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูกพอสบายสบาย ไม่ถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะ หลับพอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่าผ่อนคลาย สบาย ขยับท่านั่งให้ถูกส่วน อย่าให้ส่วนใดส่วนหนึ่งร่างกายของเรามันตึงหรือมันเกร็งนะจ๊ะ ให้รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน ในทุกสิ่ง จะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงาน บ้านช่อง การศึกษาเราเรียนเรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็ รวมใจ ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆ สบายๆ ทำใจใสๆ ใจเย็นๆ ให้ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างเบาๆ สบายๆ ผ่อนคลาย ใจเย็นๆ ตรึกนึกถึงดวงใส ที่ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย โตเท่ากับแก้วตาของเรา หรือขนาดไหนก็ได้ที่ ใจเราชอบนะจ๊ะ ให้นึกอย่างเบาๆ สบายๆ สม่ำเสมอ ใจเย็นๆ แล้วก็ผ่อนคลาย นึกแบบผ่อนคลาย นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ผ่อนคลาย ใจเย็นๆ จะประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ อย่างสบายสบาย ใจเย็นเย็น ประคองใจไปจนกว่า ใจจะหยุดนิ่งนะจ๊ะ ใจของเราก็ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นหนึ่งเดียวกัน นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ ให้ใจใสๆใจเย็นๆ ส่วนใครคุ้นเคย กับการนึกถึงภาพ องค์พระ เราก็นึกถึงองค์พระก็ได้ อย่างเบาๆสบายๆใจเย็นๆ นึกเบาๆสบายๆใจเย็นๆ ส่วนใครที่ ใจหยุด เข้าถึงดวงธรรมใสๆก็ดี กายภายในใสๆก็ดี หรือองค์พระ ธรรมกาย ใสๆเกศดอกบัวตูม ที่นั่ง ขัดสมาธิ หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา เห็นชัดใส แจ่มกระจ่าง อยู่ที่กลางกาย แล้วก็เอาใจหยุดนิ่ง อยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ อย่างเบาๆสบายๆ ถ้าใจหยุดนิ่งถูกส่วนก็จะขยาย จะเป็นดวงหรือเป็นกายก็จะขยาย ขยายออกไปเอง จะเป็นดวงเป็นกายหรือเป็นองค์พระก็จะขยาย โตใหญ่ออกไปเอง มาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ ของใจเรานะจ๊ะ จะมาพร้อมๆกัน คือเห็นภาพด้วย มีความสุขความบริสุทธิ์ไปด้วย ใจจะเกลี้ยงเกลี้ยงใสใส มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ ใสใสเย็นเย็น เบาเบาสบายสบาย จะมาพร้อมกัน ตั้งความสว่าง การเห็น ความสุขความบริสุทธิ์ ความเบา ของกายและใจ ใสใสเย็นเย็น ใจเราจะได้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น จากการประกอบพิธี วางแผ่นทองบรมจักรพรรดิ ณ เสาจันทราอาคาร ร้อยปีคุณยายของเรา ซึ่งเป็นบุญใหญ่ที่ เนื่องโดยท่านและงานของ พระศาสนา ในการขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลก เพราะฉะนั้นให้ใจเรานิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ แล้วก็นึกน้อมอาราธนา คุณยายอาจารย์ของเรา อาราธนาให้ ท่านคุมบุญให้กับเรา บุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับเรา ที่จะส่งผลให้ เรามีความสุขความสำเร็จ ในชีวิต ทั้งในปัจจุบันชาติ และในอนาคต ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม สมบูรณ์ไปด้วย รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุข มรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย เราก็ทำใจนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆสบายๆใจใสๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะ คุณยายอาจารย์ของเรานี่ เป็นบุคคลที่หาได้ยาก อย่างยิ่ง ที่ท่านได้ ฝึกตัวของท่าน สั่งสมบุญบารมีของท่านมา อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปฐมชาติ ที่ท่านได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เรื่อยมากระทั่ง ปัจจุบันชาติ นับภพนับชาติไม่ถ้วน มุ่งปราบมาร ประหารกิเลสให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ มาตลอด ต่อเนื่อง ไม่ขาดตอนเลย ทำตลอดต่อเนื่องเรื่อยมา ติดตามตามติด ปราบมาร กับพระเดชพระคุณหลวงปู่ ของเราพระผู้ปราบมาร เรื่อยๆมาจนกระทั่งถึง ปัจจุบันในชาตินี้ ไม่ว่าท่านจะเกิดมาใน ตระกูลของชนชั้นไหนก็ตาม ชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูง ในที่สุดท่านก็ จะมุ่งเข้า มาสู่การทำวิชาปราบมาร อย่างนี้ตลอดเรื่อยมา กระทั่งในปัจจุบันในชาตินี้ ซึ่งเรื่องราวของท่าน แล้วก็ได้ทราบกันดีอยู่ ในระดับหนึ่งแล้วนะจ๊ะ การมุ่งปราบมารของท่านในสมัยปัจจุบันชาตินี้นะ ท่านมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ ทำอย่างจริงจังเอาชีวิตเป็นเดิมพัน จนกระทั่งเป็นที่ประจักษ์ของหมู่คณะ นักรบกองทัพธรรมทั้งหลายในยุคนั้น และเป็นที่ประจักษ์ แก่พระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร จนได้รับการยกย่อง ว่าเป็นหนึ่งไม่มีสอง พูดครั้งเดียว แล้วก็ไม่ได้กล่าวมาอีกเลย การกล่าวของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร แม้เป็นเพียงประโยคสั้นๆ แต่ก็มีความสำคัญมาก เพราะการกล่าวนั้นไม่เพียงได้ยินแค่ ในโรงงานทำวิชาเท่านั้น แต่ว่าได้ยินกันไป ตัวธาตุตัวธรรมทีเดียว เพราะว่าปกติของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ใจของท่าน จะไปหยุดนิ่งอยู่ในสมรภูมิรบ ที่ปะทะกับพญามาร ตลอดเวลา ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ ลึกซึ้งนัก คำกล่าวประโยคนี้เนี่ย จะได้ยินไป ทั่วทุกหนทุกแห่ง ที่รู้ญาณทัศนะของท่านไปถึง ความละเอียดของใจของท่านไปถึง ถ้าเราพอเข้าใจได้ก็คือ ในหมู่ของนักรบ ของทัพธรรมในโรงงานธรรมวิชา ถ้าภาคละเอียดก็ตั้งแต่ พวกกายละเอียดทั้งหลาย ตั้งแต่ภุมมเทวา ลุกะเทวาอากาสเทวา ชาวสวรรค์ ทั้งหกชั้น จตุมาราชิกาดาวดึงยามาดุสิตา นิมมารดีปรนิมิตวสวัสดี พรหมทุกชั้น อรูปพรหม ทั้งหมด พระนิพพาน ทั้งนิพพานถอดกาย นิพพานไม่ถอดกาย ซึ่งเป็นเรื่องราวลึกซึ้ง เกินที่จะกล่าวในเวลาช่วงสั้นๆได้ ลบกับพยามารไปถึงไหน ก็ได้ยินไปถึงนั่น จึงเป็นถ้อยคำอันประเสริฐ ที่กล่าวโดยบุคคลอันเลิศ ที่หาได้ ยากยิ่ง ในธาตุในธรรม ก็ยิ่งตอกย้ำ ความมุ่งมั่น มโนปณิธานของคุณยาอาจารย์ของเรา ให้หนักแน่นเพิ่มขึ้นไปอีก แม้ปกติท่านก็มุ่งมั่นอยู่แล้ว ที่จะไปปราบมารประหารกิเลส ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ แต่ก็หนักแน่นเพิ่มขึ้น จนทำให้ท่านเกิดมหาปิติ ประดุจดังพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้กล่าวยกย่อง สรรเสริญพระอริยสาวก ว่าเป็นเลิศและเป็นเอตทัคคะ ในทางใดทางหนึ่ง เช่นเลิศด้วยฤทธิ์ เลิศด้วยดวงปัญญา เลิศด้วยตาทิพย์เป็นต้น มหาปิติก็ย่อมเกิดขึ้นกับพระอริยสาวก ที่ได้รับการยกย่องนั้น คุณยายอาจารย์ของเราก็เป็นประดุจอย่างนั้น แต่ก็ไม่ได้แสดงอาการเริงร่า เพราะปกติท่านเป็นคนเรียบง่าย ทั้งภายนอกและภายใน ดำเนินชีวิต เรียบง่ายมาตลอด เป็นอยู่อย่างเรียบง่าย ใจหยุดอย่างเรียบง่าย มีความอาจหาญร่าเริงเบิกบาน ในธรรมตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านมักจะกล่าว ด้วยความปิติ หรือเปล่งอุทาน ในท่ามกลางลูกหลานผู้ใกล้ชิด หรือที่ท่านคุ้นเคย ว่าใครจะไปนิพพานก็ไปเถิด ยายก็อนุโมทนาด้วย แต่ยายจะไปปราบมาร ไปถึงที่สุดของพญามาร แต่ใครจะไปนิพพานยายก็อนุโมทนา ใครจะไปก็ไปเถิด ถ้าพูดเป็นภาษาที่เราพอเข้าใจคือ ท่านยินดี ที่ใครจะไปนิพพาน หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ พ้นการเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสาร ชีวิตก็ปลอดภัย มากกว่าอยู่ใน ภพทั้งสาม เสวยบรมสุขในอายตนะนิพพาน ส่วนของคุณยายนั่นน่ะ แม้การมาเกิดแต่ละครั้ง จะยากลำบาก ตามประสาผู้มาเกิด ใน วัฏสงสารเป็นกายมนุษย์ ท่านก็ยินดี แล้วก็ใช้ชีวิตที่มีกายมนุษย์อยู่ทุกอนุวินาที เป็นไปเพื่อการสร้างบารมี ทั้งหยาบและละเอียด โดยเฉพาะการปราบมาร ซ้ำๆอย่างนี้ นับภพนับชาติไม่ถ้วน ท่านก็ยินดีมุ่งมั่น อย่างแน่วแน่ เราเป็นลูกหลานของท่าน ก็ต้องเดินตามรอยของท่าน ท่านทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้น ซึ่งก็สรุปได้ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ว่า ละชั่วทำความดี ทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสด้วย การหยุดนิ่ง อยู่ภายใน ทำอย่างนี้เรื่อยไป ถ้าใครแน่วแน่ที่จะไปกับท่าน ต้องมุ่งมั่นสร้างบารมีให้เต็มที่เต็มกำลัง แต่ใครเห็นว่า มันยาวนาน เวลาก็ไม่มีกำหนด จะเข้าสู่อายตนะนิพพานก่อนก็ได้ เมื่อบารมีเต็มเปี่ยม ก็แล้วแต่เราจะเลือกไปตามจริตอัธยาศัยของเรา แต่ณวันนี้ เราได้อยู่ในเฉพาะหน้าของท่าน กำลังจะทำสิ่งที่สำคัญที่เนื่องด้วยท่าน คือการบูชาธรรมท่าน และการช่วยกัน สร้าง อาคาร ในวาระ ครบรอบหนึ่งร้อยปี ของท่าน เอาไว้เป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่พุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ไปทั่วโลก ตามมโนปณิธานที่พระเดชคุณหลวงปู่ ท่านตั้งบังเอาไว้ ณวันนี้ เราก็ต้องเอาบุญให้เต็มที่ ทำกายวาจาใจของเราให้ใสๆ ให้บริสุทธิ์ โดยการหยุดนิ่ง ดังกล่าว ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างเบาๆสบายๆ หยุดนิ่งเรื่อยไปเพื่อ ชำระกายวาจาใจของเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ จะได้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นให้ลูกหยุดอยู่ในศูนย์กลางกาย อย่างสบาย แล้วก็ นึกถึงแผ่นทอง บรมจักรพรรดิไว้ในกลางกาย กลางกายของเรา ซึ่งมีดวงใสๆหรือองค์พระใสๆ หรือคุณยายของเราใสๆกันนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆเลยจ๊ะ